เอ
เฮ้ยกลาง
เอออย่าเพิ่งใจเย็นหน่อย อยู่ยาวตัวดึงแล้วก็ใน L ตัวดึง เดี๋ยวดูซ้ายไว้เลย
โห เจ็บมากเลย
อ่าเอ้ย
ข้างล่างขวามา ข้างล่างเธอ สอง ระเบิด เรามันได้ อุ้ย เหลือสี่เบรก
ก็
ทำไมคะเธอ
สวัสดีครับ เป็นไงพี่ไปเที่ยวสิงคโปร์
All right, let's move out.
ใช่เหรอ
น็อกเอให้
จะเดินทางได้
เบิร์ด เชื่อมีปะเนี่ย
ยังไม่มี
ยาวดันนะพี่
อยู่กลางมีตัวนึง
L
อยู่กลางอยู่กลาง
ลึกตัว สวย ครับ
L L ก็มา
กลางเจ็บมากนะไอ้ผู้หญิง
ในเคาน์เตอร์เอ
ไปเชื่อมแล้วมั้ง
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
หลังเอ
โอ้โห L เจ็บมากหน้ากากเด้งด้วย
ใน
L โอ้ลึก
ตัวนี้ปะเนี่ย
ได้เอ
หลัง
เพิ่ม
Double kill. Helmet protection.
รอบแล้ว
โหโทษเลย ทำไร ทำไรเหรอ ทำไม
Okay, let's go.
ไปยาวดีกว่า <laughs> ทำไมสู้มันไม่ได้เลย ยาวได้ โอ้ยขอโทษ ยาวมาแล้วนะใกล้ๆเลย
เอาดัน โอ้ย
โอ้ปาผิดลูก สุดวางเอครับ วันนี้ยาวก็ดันมาถึงบ้านเราแล้ว
โอ้ อยู่ในเอเจ็บมาก ตัวหนึ่งบอมเอ
โอ้ย
ตัวครับ
ใครเล่นอักได้มั้งวะ มีใครเล่นได้ปะ ไอ้
ครับ
เล่นอักได้ปะ
เล่นไม่เป็น
โอเค
แตกว่าย
ขอเล่นคิดสี่ได้ไหม
เออ สองตัวแอลดันสองตัว
เราว่าอย่าเพิ่งเดินไปเลย
เธอเล่นคิดไปเลยเล่นคิดตาแรกอะ
อุ้ยแม่งมา
ยาวโอ้โห
ขอโทษเลย
จบ
ขึ้นบ้านมา
ทำไมเธอไม่เล่นคิดเป็นตาแรกวะ
ไม่ได้ก็ มันกดแข่งแล้วเขาว่า
อ้าว
จุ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  ย่องอยู่ข้างๆ
กลาง
โอ้ยิงพลาดเยอะเลย
กดแข่งมันต้องเล่นคิดสามเหรอ
ครับ
คิด
ผมไม่รู้เรื่องเขาเลย เพิ่งรู้วันนี้
Okay, let's go.
อย่าเพิ่งไปนะ
อ๋อเหรอ
ห้ามดัน โหเธอมาวัดให้หน่อยดิ
ยาวดัน
ไป
เฮีย กลาง
ยาวดัน
ไป
กลางกลางแอล
สวย
เขาเจ็บนะ
ยาวตัว
เขาบอกว่าเธออย่าเพิ่งลงไป
ดู ยาวยาว
มันดันมาทุกตา มันน่าจะมี หลังเอมชอบดันลง
ที่หน้าบางที
ไง ระวังซ้าย
โอ้ซ้ายมี
ใกล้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 
อ่าผมแหลกอ่ะ
สวยระวังขวาระวังขวา เธออยู่ไหนเธอ
อยู่กลางอยู่กลาง เฮ้ยอยู่กลางตัวนึง
เข้าได้
เขายังไม่เข้าหรอ
ปืนยิงหลังตั้งนาน
น่าจะอยู่เอง เฮ้ยซ้ายเหมือนมีเลยเช็คซ้าย
ไม่มี
ว่าแล้ว
โอ้ย
เขาบอกแล้วอยู่ เอ สอง
อยู่กลางตัวนึง
เฮ้ยอย่าว่ามึงเลยผม
เอ้า
ไปแล้วผมรีคอมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เห็นด้วยเหรอ เธอ เคเค
User disconnected from your channel.
เชื่อมา รอก่อนก็ได้ เดินมาแล้ว
ขึ้นเอแล้วกู
ขึ้นลงมา เก็บมาก่อน วางก่อนดิเวลา
Bomb has been planted.
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง บนรถเธอ เธอเดินเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ หันหน้าไปอยู่หลังกล่องไว้
โอ้พี่เดียวนี่ต้องไปอำเภอได้เลยนะ
สวย
ทำไมวะ
ทำอะไรเหรอ
แจ้งเกิด
<laughs>
อะ
โอ้โหมุกก็ มา
All right, let's move out.
เฮ้ยไม่ต้องลงไปนะไม่ต้องลงไป
เล็กเลย ลืมแล้ว ไม่รู้ว่ะ
ฮัลโหล
แต่ว่าอะไรไม่รู้
อย่าเพิ่งลงไปนะให้มันดันมา
เอ๊ะดันมาโอ้ตาย
ช่วยเพื่อน
โอ้
เอดันตัวนึง
เห็นอยู่เนี่ย
Protection.
กลางเอ้ยขึ้นมาแล้วเอเอมาเธอเอาเอก่อนดิ
โอ้ย เยอะเหลือเกิน
<laughs>
Blue team win.